ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าหนังทุกเรื่อง ซีรีส์ทุกตอนที่เราติดงอมแงมเนี่ยมันมาจากบริษัทเดียวกันหมดเลย จะเป็นยังไง ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงดีลยักษ์ใหญ่ ที่อาจจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ ใช่เลยครับคำถามนี้เลย เป็นไปได้ไหมที่บริษัทเดียวจะเป็นเจ้าของทุกอย่างที่เราดู นี่แหละคือสิ่งที่คนในฮอลลีวูดตอนนี้กำลังคุยกันให้แซ่เลย คือมันไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบนะ แต่มันเป็นคำถามที่แบบเขย่าไปทั้งวงการเลยจริงๆ ตั้งแต่คนดูอย่างพวกเราไปจนถึงคนสร้างหนังเลย คือที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดีลธุรกิจธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันอาจจะเป็นการสร้างอสุรกายตัวใหม่แห่งวงการบันเทิงเลยก็ได้ เป็นก็อดซิลล่าที่แบบอาจจะไม่มีใครโค่นลงได้อีกเลย ดูตัวเลขนี่สิครับ 83,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือตัวเลขที่ลือกันว่า Netflix อาจจะทุ่มซื้อ Warner Bros. Discovery ทั้งบริษัทเลยนะ ใช่แล้วครับ ทั้ง Game of Thrones The Last of Us หรือแม้แต่ Batman กับ Superman ทั้งหมดเนี่ย อาจจะย้ายบ้านไปอยู่ใต้ชายคาเดียวกับ Stranger Things เร็วๆนี้ก็ได้ เอาละ แต่ว่าเรื่องใหญ่อย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ ดีลนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแค่คลื่นลูกล่าสุดที่ซัดเข้ามาในมหาสมุทรของการควบรวมกิจการที่มันมีมาตั้งนานแล้ว ในส่วนแรกนี้เราจะย้อนไปดูกันหน่อยว่าที่มาที่ไปของคลื่นลูกนี้มันเป็นยังไง แน่นอนว่าพอมีข่าวแบบนี้ กลุ่มคนทำงานในวงการ โดยเฉพาะคนเขียนบท ก็ออกมาส่งเสียงเตือนกันดัง ๆ เลย อย่างที่สมาคมนักเขียนแห่งอเมริกาฝั่งตะวันตก เขาพูดไว้แบบตรงๆ เลยนะว่า วงการสื่อนี่แหละ คือตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ ของความล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการผูกขาด คือเขามองว่ามันเป็นการปล่อยให้ปลาใหญ่ไล่กินปลาเล็ก จนสุดท้ายอำนาจทั้งหมดก็ไปกระจุกตัวอยู่กับคนแค่ไม่กี่กลุ่ม และเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดแค่ในฮอลลีวูดนะ ลองดูข้อมูลนี้สิครับ ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมในอเมริกากว่า 75%เลยนะ มีการกระจุกตัวมากขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือมีผู้เล่นในตลาดน้อยลงทุกทีในแทบจะทุกวงการเลย เอ๊ะแล้วพอการแข่งขันมันน้อยลงแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบอะไรกับพวกเราบ้างล่ะ โอเค พออำนาจมันเริ่มไปกองอยู่ที่เดียว แน่นอนว่ามันก็ต้องมีเสียงเตือนดังขึ้นมาเป็นธรรมดา ในส่วนที่ 2 นี้เราจะลองไปฟังเสียงเตือนที่ว่านี้กัน ทั้งจากฝั่งคนทำงานเอง แล้วก็ฝั่งหน่วยงานที่คอยกำกับดูแล ว่าเขากังวลเรื่องอะไรบ้างกับดีลนี้ คือเรื่องนี้มันมองได้ 2 มุมเลยนะ เหมือนเหรียญที่มี 2 ด้านเป๊ะๆ ฝั่งที่เชียร์ก็บอกว่านี่แหละคือโอกาสทองเลย คอนเทนต์เจ๋งๆ ของ HBO จะได้ไปถึงคนดูในวงกว้างขึ้น แต่ฝั่งที่ค้านเขาก็บอกว่าไม่นะ นี่มันหายนะชัดๆเลย เพราะคนจะตกงาน และสุดท้ายตัวเลือกของคนดูก็จะน้อยลงไปอีก แล้วทำไมคนถึงไม่ค่อยเชื่อคำสัญญาสวยหรูพวกนี้ล่ะ อ๋อ ก็เพราะมันมีบทเรียนราคาแพงในอดีตไงครับ อย่างเคสของ Comcast ตอนที่ไปควบรวมกับ NBC โอ้โห ตอนนั้นก็สัญญาไว้สารพัดเลยนะ ว่าจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายเป็นไง ก็ทำผิดเงื่อนไขจนโดนปรับไป นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์แห่งคำสัญญาที่ถูกลืม ทีนี้มาดูฝั่งคนทำงานในวงการบ้างสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าที่แบกอยู่ทุกวันนี้มันก็หนักมากพอแล้วนะ แล้วนี่ยังจะมาเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกสหภาพแรงงานเขาเลยกังวลกันมากครับว่าดีลนี้มันจะยิ่งไปกดค่าแรงให้ต่ำลง สภาพการทำงานก็จะแย่ลงไปอีก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือคอนเทนต์ดีๆ ที่มีความหลากหลาย มันอาจจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ถ้าอยากจะเห็นภาพว่าดีลระดับอภิมหาโปรเจกต์เนี่ยมันพังพินาศได้ขนาดไหน เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูบทเรียนจากอดีตบทหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของโลกธุรกิจเลยก็ว่าได้ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะไปขุดคุยเรื่องราวที่เป็นเหมือนอุทาหรณ์ของดีลที่ได้ชื่อว่าหายนะที่สุดในประวัติศาสตร์กัน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2000 ยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังบูมแบบสุดๆ ตอนนั้นมีบริษัทชื่อ AOL ที่เป็นเหมือนเจ้าพ่อแห่งโลกออนไลน์เลยนะ เขาประกาศดีลที่ทำเอาช็อกกันไปทั้งโลก ด้วยการเข้าซื้อ Time Warner ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการสื่อ แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิด ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ ผ่านไปแค่ 2 เดือนเองฟองสบู่ .com แตกโพล่ะ หุ้นดิ่งลงเหวเลย แล้วแค่ 2 ปีหลังจากนั้น บริษัทต้องบันทึกขาดทุนไปเกือบเกือบแสนล้านดอลลาร์ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รู้ไหมครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะ แต่มันคือเรื่องของอีโก้ล้วนๆเลย นักวิเคราะห์หลายคนบอกว่ามันคือการตัดสินใจที่เกิดจากความกลัว ความกลัวที่จะตกรถไฟขบวน .com ที่กำลังพุ่งแรง มากกว่าจะมาจากเหตุผลทางธุรกิจจริง ๆ ก็อย่างที่คำพูดนี้บอกแหละครับ มันกลายเป็นเกมวัดศักดิ์ศรีที่ลากทั้งบริษัทดิ่งลงเหวไปด้วยกัน ถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันก็คือการที่บริษัทต้องออกมายอมรับแบบกล้ำกลืนฝืนทนว่า เราจ่ายแพงเกินจริงไปเยอะมาก ซึ่งในทางบัญชีเขาจะเรียกเท่ๆว่า การด้อยค่าของค่าความนิยม และการยอมรับความจริงครั้งนี้ ก็ทำให้พวกเขาต้องบันทึกตัวเลขขาดทุนที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ธุรกิจเลยทีเดียว นี่แหละครับบทเรียนราคาแพงสุดๆ ที่สอนว่าการตัดสินใจที่มาจากความโลภกับความกลัวเนี่ยมันสร้างความเสียหายได้มหาศาลจริง ๆ เอาล่ะ จากบทเรียนในอดีตเรากลับมาที่ปัจจุบันกันดีกว่า กับคำถามที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาลองมองไปข้างหน้ากันว่า ถ้าดีลระหว่าง Netflix กับ Warner Bros. มันเกิดขึ้นจริง อนาคตของวงการบันเทิงที่เรารัก มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง คำถามแรกเลยที่ผุดขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนแล้ว โรงหนังล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป ประสบการณ์การดูหนังจอใหญ่ ๆ พร้อมป๊อปคอร์นหอม ๆ มันจะยังอยู่ไหม คืออย่างที่เรารู้ ๆ กันอยู่นะครับว่า Netflix เนี่ยเขาเน้นสตรีมมิ่งเป็นหลัก ในขณะที่ Warner Bros. คือเจ้าพ่อหนังโรงมาตลอด มันเหมือนเป็นการปะทะกันของสองวัฒนธรรมเลยนะ ฝั่งหนึ่งบอกต้องจอใหญ่เท่านั้น อีกฝั่งบอกจบที่จอทีวีที่บ้านนี่แหละดีที่สุด ตอนนี้ดูเหมือนว่าอนาคตของโรงหนังจะมีอยู่ 3 ทางแยกใหญ่ ๆ เลย ทางแรกอาจจะเป็นทางตัน คือโรงหนังอาจจะค่อยๆ ล้มหายตายจากไป ทางที่ 2 คือทางรอดของยักษ์ใหญ่ คือมีแต่หนังฟอร์มยักษ์จริง ๆ อย่างแบทแมนหรือดูนเท่านั้นที่จะได้เข้าโรง ส่วนหนังเล็กๆ ก็อดไป และทางที่ 3 คือทางออกใหม่ที่อาจจะมีโมเดลธุรกิจแบบลูกผสมเกิดขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้เป๊ะๆหรอกครับว่าสุดท้ายเราจะมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องหนังกับซีรีส์ อย่าลืมสิครับว่าคอนเทนต์คือราชา และพอราชากับราชามาเจอกัน บัลลังก์ที่สั่นสะเทือนตามไปด้วยก็คือตลาดโฆษณานั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ การเอาคลังคอนเทนต์มหาศาลของทั้งสองค่ายมารวมกันเนี่ย มันจะกลายเป็นพื้นที่โฆษณาดิจิทัลที่ใหญ่และทรงอิทธิพลขนาดไหน สำหรับคนทำโฆษณานะครับ มันก็คงจะเหมือนกับการเจอห้างสรรพสินค้าแบบครบวงจรเลย ที่มีแต่ของพรีเมียม ปลอดภัยต่อภาพลักษณ์แบรนด์ คือดีไปหมด แต่มันก็มีข้อเสียใหญ่ๆอยู่ข้อหนึ่ง คือห้างนี้อาจจะมีเจ้าของแค่คนเดียว นั่นแปลว่าเขาจะตั้งราคายังไงก็ได้ ไม่มีคู่แข่งให้ไปต่อรองด้วย ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าในอนาคตค่าโฆษณาก็จะแพงขึ้นไปอีกนั่นเอง และสุดท้ายเราก็กลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุด การที่ผู้เล่นในวงการนี้มันน้อยลงเรื่อยๆ เนี่ย มันจะทำให้เราได้ดูเรื่องราวที่ดีขึ้น หรือมันจะทำให้เราเหลือทางเลือกที่น้อยลงกันแน่ เราอยากอยู่ในโลกที่มีคอนเทนต์หลากหลายจากผู้สร้างตัวเล็กตัวน้อยมากมาย หรือโลกที่ทุกเรื่องราวถูกควบคุมโดยมหาอำนาจแค่ไม่กี่เจ้า นี่คือคำถามใหญ่ที่มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้